สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับก้อยละจ้ามื้อนี้พาฝรั่งน้อยมาหาฟักทองบักอือเนาะไปเฮ็ดฮาโลวีนจ้ะอยู่อันนั้นไร่ฟักทองนะจ้ะที่เคยพามาทุกปีแหละ ไปเลือกย่างเลือกเอา คนหลาย คนหลายเลย
Her
อันนี้เดี๋ยววองเนี่ยมันก็ทาเลยวะ
Wow. Hvad for en?
จ้ะ Det har også en ready.
Nu får vi.
Jeg tror, det må godt tage det fondte bare ligge. Se. Så er det godt.
Åh, den er stor!
<laughs> Jakob. Nej, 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 det går man ikke.
Fundet en, der er stor. Det der er en af de største, hvis du kigger rundt. Så er det den der, du skal have. Hvordan ser den ud på den anden side?
Det er ikke pænt. Det er skæv.
Skal vaskes.
Nej, det er ikke noget med vaske. Det er bare skæv. Der manย่างหานำกันจ้าจะได้บ่คน Ja. Den der som sådan, så der er fået fra Bente Wolfgang, ikke? จ้าทุกคนอันนี้เราสามารถย่างเลือกหาเอาเนาะเอาอยากได้หน่วยใดก็หยิบเอาแล้วก็ไปจ่ายเงินตรงหั้นจ้าแต่ว่าจ่ายเงินเราก็เป็นเงินแบบจ่ายเองแบบ MobilePay อืมอุ้ยอันนี้ก็หน่วยกลมงามแท้อะเขาเฮ็ดไว้ทุกปีเนาะโอ้โอ้ Se hvad den er, Nikolaj. Den. Nej, der tager lidt stor. ย่างหา <laughs> ย่างหากันจ้ะทุกคน Ja, det er baller.
Ej, hvad er det derovre?
Det er kaffe.
Hvad er det her?
เห็นหน่วยนี่จ้ะทุกคนย่างมาเห็นหน่วยนี่โอ้ยเขาบิยังหน่วยเขียวๆจ้ะทุกคน ปีนี้บ่ค่อยใหญ่จ้ะเบิ่งทรงบ่ค่อยใหญ่เนาะ
Prøv at se den her, den ligner en tomat.
Nej.
Den ligner en tomat.
Ikke pænt. Nej. หน่วยนี้จะมึงหน่วยนี้เบี้ยว เบี้ยวเบี้ยว Ej, det falder af nu, den der. จ้ะหน่วยนี้ใหญ่ดีอะแต่ว่ามันเบี้ยวอะเบี้ยวข้างหนึ่งมันหน่วยนี้อะโอ้ยอ่ะมันหน่วยนี้อะพอหน่วยนี้แล้ว Jakob, se den her. ไม่ไม่ได้จ้าทุกคนอันนี้ที่เขาตัดขึ้นมา มาวางเรียงไว้เนาะหรือว่าจะมาเรียกเอาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะย่างไปเรียกเองเนาะมันฝรั่งน้อยไปเล่นกองเฟียงละกองเฟียง กองฟางกองเฟียงจ้ะ
Det virker som om, de er større derovre, end de er her.
Hvad?
Det virker som om, de er større derovre, end de er her.
Ja, det der, det ser i år, det er ikke så voldsomt. Hvad med den der? นั่นจ้ะข้างหลังไหน เอา <laughs> ซูมให้มึง กดกล้องลง หันกล้องหนีนะกันมีเด็กน้อยหลายเนาะ ได้หน่วยหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้คือมาอยู่คู่กันดีแท้นี่สองหน่วย โอ้ยเน่า อุ้ยเน่าเริ่มนิ่มละมัน จ้ะได้หน่วยหนึ่ง นี่ หาต่อ เขามีร้านขายเค้กขาย
De her græskar.
นั่นพร้อมแล้วจ้ะ
Står med dem, og så
จ้ะ ว่าอยากกับบ่สิ
kan jeg resten.
Hvor skal det jeg? Nej, spøgelseshuset.
กินเค้ก กำลังพากันย่างไปเมืองไอ้เขาจัดบ้านผีสิงฮาโลวีนนะจ้ะ เออ ก็เขาเฮ็ดเขาวงกตไว้ทางนั้น นี่ก็ไป
Spøgelse.
Ja, Jakob, gå lige til sige.
Muligt. Yeah. Der er en kasse med, med, med blod på. Der er en kasse.
จ้าทุกคน ไป มาฟังแม่ มาฟังนี่ก่อน ฟังแม่ฟังแม่ จ้ะ Se nu det går ud.
Er det der? Er det der?
นี่เป็นเขาวงกตจ้ะเป็นข้าวโพดเขาปลูกไว้นะ
Det er den der.
Jeg tror ikke, det det er bilvej, Jakob.
Ja, ja.
Der er skeletter. Vi skal op i den. Ah, nu skal der noget mere.
Jakob, nej, nej, det gør man ikke.
Hvad? Hun laver mad.
<laughs>
Heksemad.
แม่มด I græskar.
Hun laver heksemad. Jeg skal videre. Ah, jeg skal også videre.
ไปละ จ้าทุกคนทางฟังทางปุ่นกับแม่นนั่นฟักทองเป็นบักอืออีกเนาะหลาย ปลูกหลาย นะ อ่า <laughs>
Jeg vil komme ned i jorden.
Ja. อันนั้น <laughs> ขาสีฟ้าปะงัง อืม
Mor, jeg går lige ind.
มากคัก Ja. ขึ้นไปทั้งหมดแล้วจ้ะจุดชมวิว Så dreng skal ned nu. จ้ะตรงนี้เขามีอันนั้นบักอือพันธุ์ต่างๆ มาวางไว้คนเลือกซื้อเนาะจ้ะอันซุมื้อนี้กินได้เนาะกินได้ บางพันธุ์กินได้ จ้ะหลายเลยเป็นแถว มันย้อนแสงอ่ะ จ้ะทุกคนย่างมาทางนี้ ย่างมาทางนี้ พากันไปหารถเหรอจ้ะ ใช่นี่มึงเนาะ อันนี้อัน แปลกๆนี่นี่กินได้จ้ะ มีหลายเลย
Mor.
อ๋อ จ้าทุกคนพวกก็จะพากันกลับแล้วเนาะก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าเดี๋ยวพาเลาะพาเที่ยว เมืองสถานที่ต่างๆใหม่นะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย